ต่อไปมาดู ทักษะในการออกหมัดนะครับ การใส่นวมแล้วก็การต่อยกับเป้านะครับ ดูนะครับ นี่การออกหมัดเย็บหน้านะครับเย็บหน้า ดูการวางเท้าให้ถูกนะครับดูหมัด ลักษณะการเย็บมือมือขวาเราจะไม่ตกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องอยู่ลักษณะอย่างนี้ ดูนะครับ เย็บ เย็บ หมัดตรงหลังนะครับ ต้องอยู่ลักษณะนี้ คือเป้าหมายการต่อยแต่ละอย่างมีหมดมีเป้าหมายหน้า เป้าหมายท้องได้นะครับเป้าหมายลำตัว ที่หน้าอกได้หมดนะครับ ลักษณะสมมุติถ้าเกิดเราต่อยอยู่ห่างกับเป้าอยู่ลักษณะนี้เราต้องสามารถสืบเท้าไปได้ให้ตรงเป้าหมาย ได้ ดูนะครับ กลับมาได้ กลับมาได้1 2นะครับ ต้องอยู่ลักษณะนี้ ครับเทคนิคในการใช้ศอกกับอุปกรณ์นะครับดูนะครับ ตกตัด ตกตัดมา ตัดมาตัดบิดมา ให้ถูกนะครับ ขวา ได้หมด ซ้าย ขวา ตกงัดมา ส่งมาได้หมด ลักษณะเวลาตีศอกมือไม่ตกเราป้องกันไว้ ป้องกันหน้าก้มนะครับหน้าไม่เงยขึ้น มาดูทักษะในการเตะถีบ หลบหลีกแล้วก็โต้ตอบนะครับ ดูนะครับ ดูลักษณะการเตะก่อนนะ ซ้าย นี่คือการลักษณะการเตะ พยายามเตะเข้าตรงกลางเป้านะครับเราเน้นหมดเป้าหมายในเป้าหมายลำตัวเป้าหมายสูงขึ้นได้หมดนะครับดูนะครับซ้ายก่อนนะครับ นี่ เตะ ขวานะครับ ดูนะครับ มาดูเทคนิคเข่านะครับเข่าป้องกันหลบหลีกแล้วก็โต้ตอบนะครับ ครับ เข่าตรงซ้าย เข่าเฉียงไปกว้างได้หมดนะครับ ตรงขวากว้าง เดินมา นี่เราสามารถหลบหลีกเขาเดินเข้ามาเราสามารถหลบได้เดินมา จากมาปั๊บ เข่ากระทุ้งไป หลบ จากมา กระทุ้งได้หมดเรากระทุ้งแรงส่งนะครับ แรงๆปั๊บ ดูใหม่ครั้งครับเดินเข้ามา จากเท้าหน้าเห็นไหม เท้าหน้าเรายืนอยู่ที่